สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้ผมจะมาแนะนำเมอร์ธาตุแสง patch นี้ว่ามีอะไรอัปเดตบ้าง อย่างที่รู้ๆกันนะครับ เมอร์ธาตุแสงเนี่ยจะมี damage บาง hit ที่แรงมากๆ ฉะนั้นการอัพ skill การเสพ plate skill ต่างๆ จะไม่เหมือนเมอร์ทั่วไปนะครับ งั้นเรามาดูกันว่า patch นี้เมอร์ธาตุแสงอย่างผมบิวของมายังไงบ้าง อย่างแรกอาวุธหลักต้องเป็น suffix Light แน่นอน ต่อมาอาวุธรองผมทำเป็น Destruction suffix นี้นอกจากจะให้ damage มากกว่า suffix อื่นแล้วเนี่ย การทำงานมันยังคล้ายกับอาวุธหลักของเรา ซึ่งหากสอง suffix นี้ทำงานพร้อมกันในฮิตเดียว damage จะทวีคูณไปอีกนั่นเอง ส่วน suffix ตั้งแต่หัวจรดเท้า ผมจะทำเป็น Bear นะครับ เพราะ patch นี้ cri ดันง่ายขึ้น แต่หากใครยังคิดว่า cri ยังขาดอีกเยอะ แนะนำให้ทำเป็น suffix Wind ก็ได้นะครับ ซึ่งค่า cri เนี่ยเราดันให้ยืนเมืองอยู่ที่ หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ก็พอเนาะ เมื่อรวมกับ buff ธนูแล้วจะตันพอดีนั่นเอง ส่วน suffix ถุงมือเราจะทำเป็นอะไรก็ได้แล้วแต่ความต้องการเลยนะ ส่วนผมทำเป็น Tent เพราะต้องการค่า เอ็ม เดฟ นั่นเอง ส่วนประดับเราจะใส่เป็นอโพสองสีม่วงสองนะครับ จะใส่เป็นแหวนอโพหรือแหวนซีก็ได้ มีค่าเท่ากันเลย ประดับเซตนี้ในอนาคตถ้าเราไม่ได้มี plan จะไปใส่สีแดง เราสามารถใช้ได้ยาวยัน patch ห้าสิบ เลยนะครับ ฉะนั้นหาออฟดีๆใส่ไว้ก็ดีเนาะ ส่วนออฟถ้าเป็นไปได้แนะนำให้ส่องเป็น Strength with เอช พี ทั้งตัวนะครับ เลือดจะได้เยอะๆไว้เล่นโหมดคลาสสิกและโหมด hardcore ในอนาคตเนาะ ส่วนออฟแหวนและอาวุธจะเป็นออฟ P ทั้งหมดนะครับ ใครมีงบเยอะก็จัดเป็น Perfect Crit สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ได้ก็ยิ่งดีเนาะ ต่อมา seal ผมจะใส่อยู่ เก้า ออฟหลักๆ คือ Bear Wind Destruction Fate Tent Iron Health Life Ultimate ซึ่งถ้าเราไม่สามารถดันค่า cri จากออฟอาวุธประดับได้ เราสามารถดันค่า cri จาก seal พวกนี้ได้นะครับ ซึ่งราคา seal ติด cri ค่อนข้างสูงในงบที่จำกัดแนะนำให้ซื้อแบบเลเวลสามสิบสองมาใส่ก็ได้นะครับ ราคาไม่ได้แรงมาก ส่วน plate skill จะมี หก skill คือ Gigantic Bomb Rolling Ring Bomb Circle Swing Punishing Swing และ Circle Break ต้อง craft เป็น damage ทั้งหมดนะครับ ที่เห็นผมใส่ Sidekick อันนี้ผมไว้เล่น พี พี ด้วยเนาะไม่จำเป็นต้องใส่ตามก็ได้นะ ส่วน skill ผมจะอัพเป็นแบบนี้นะครับ ทีนี้เรามาดู gameplay คร่าวๆกันครับ
Okay.
นี่มีอัดคลิปไปลง YouTube ด้วยวะ เฮ้ยนั่นมันบวกสิบสี่อีกชิ้นหนึ่งแล้วว่ะ
โคตรสุดพี่ผมไปแล้วครับพี่
ไอ้เหี้ย damage เหมือนตีอยู่คนเดียว
ฮัลโหล
ฮัลโหล
เขาด่าอะไรกันน่ะ
ปกติ
<laughs> นี่ นกด่าคือเรื่องปกติ
อืม
여신의 가호를 덤벼보시지. 축복이여.
ขอบคุณที่ดูมาจนจบนะครับ ไว้เจอกันในไลฟ์สวัสดีครับ